ควรทำแบบนี้ได้ตั้งนานแล้วนะ Nissan Thailand การผลิตรถยนต์ในทุกวันนี้มันทั้งยุ่งยากและซับซ้อนขึ้นทุกวัน จนทำให้รถยนต์ที่จำหน่ายในไทยทุกวันนี้มีปัญหาไม่เว้นแต่ละวัน จนค่ายรถคงปวดหัวตามกันไป แต่ไม่ว่าปัญหาจะเกิดอะไรขึ้นอย่างไร ขั้นตอนสำคัญที่สุดมากที่สุดก็คือ กระบวนการรับผิดชอบจากบริษัทแม่นั่นเองครับ และล่าสุดทางนิสสันมอเตอร์ประเทศไทย ก็ได้ออกจดหมายรีคอลเรียกให้ลูกค้าที่ซื้อ สองพันยี่สิบ Nissan Almera Turbo เข้ามารับตรวจสอบและแก้ไขปัญหาการคลายตัวของสลักเกลียวยึดสายพานปั๊มน้ำหรือน็อตมูเล่ปัญหายอดนิยมของรถรุ่นนี้นั่นเอง ได้ที่ศูนย์บริการนิสสันทั่วไทย และหากจำเป็นจะต้องเปลี่ยนชิ้นส่วน ลูกค้าก็ไม่ถูกคิดค่าใช้จ่ายแต่อย่างใดครับ การรีคอลปัญหาของรถผ่านการแจ้งจดหมายของ Nissan Motor Thailand ในครั้งนี้ถือว่าเป็นความตั้งใจอันดีของทางบริษัทในการดูแลลูกค้ามากกว่าสมัยนิสสันในปี สองพันสิบ ถึง สองพันสิบห้า ที่รถนิสสันสมัยนั้นเริ่มมีปัญหาด้านคุณภาพบ่อยครั้งมาก เนื่องจากมีการลดต้นทุนด้านคุณภาพชิ้นส่วนเพื่อทำกำไรให้แก่บริษัท ส่วนการรีคอลเพื่อให้ลูกค้าเปลี่ยนชิ้นส่วนก็มีน้อยมากๆเลยนะครับ หรือแทบจะไม่ action แก้ไขปัญหาใหญ่ๆเลยทำให้ผลลัพธ์จากการกระทำในครั้งนั้นส่งผลต่อแบรนด์นิสสันในวันนี้คือลูกค้าขาดความเชื่อมั่นและความเชื่อถือในคุณภาพความทนทานของตัวรถไปเลย เรียกว่าคุ้มงบคุ้มต้นทุนการผลิต แต่ไม่คุ้มค่าแบรนด์ที่เสียเลยจริงๆ เมื่อย้อนกลับไปดู Almera รุ่นแรกนะครับ ปัญหาจุกจิกประจำตัวของ Nissan Almera ตัวที่ผ่านมา โดยที่มีการแก้ไขอันล่าช้ามากๆเลยก็คือปัญหาบูชสายเกียร์แตก ตู้แอร์รั่วในระยะ หนึ่งแสน กิโลเมตรขึ้นไปปัญหาพัดลมไฟฟ้าเสียไว ไปจนถึงลูกปืนที่มีปัญหา และปัญหาเกียร์ ซี วี ที ก็ย่อมส่งผลต่อแบรนด์นิสสันไม่น้อยเลย เพราะยิ่งรถราคาถูกเท่าไหร่ ลูกค้าก็ยิ่งคาดหวังความทนทานและความดีงามมากเท่านั้น กรณีที่ร้ายแรงของนิสสันเมืองไทยคือ เสียฐานลูกค้าแบรนด์ Loyalty ที่ใช้นิสสันมาตั้งแต่บรรพบุรุษไปเลย เมื่อเจอคุณภาพนิสสันในช่วงปี สองพันสิบ ถึง สองพันสิบห้า ทำให้ลูกค้าบางคนเลิกใช้นิสสันตั้งแต่นั้นมา ซึ่งการเสียฐานลูกค้าเก่าในด้านธุรกิจถือเป็นเคสที่ร้ายแรงเอามากๆเลยครับ รถยนต์นิสสันในวันนี้จะมีความทนทานเฉกเช่นในยุคก่อนเรโนเข้ามาครอบครองหรือไม่ เห็นที่ต้องให้กาลเวลาพิสูจน์กันแล้วล่ะครับ ถ้าดีจริง ทนทานจริง คุณภาพดีจริง รับรองเลยว่าแบรนด์นิสสันกลับมาแน่นอน ต่อให้แบรนด์จีนมาดั้มราคาขายก็เถอะ เพราะคนไทยชอบรถทนทนการรับผิดชอบสูง แต่ถ้าในระยะยาวยังเสียจุกจิกไม่ไหวนิสสันก็คงเหนื่อยในไทย เพราะประเทศไทยเป็นลูกค้าที่ไม่ได้ร่ำรวยเงินทองเหมือนกับญี่ปุ่นหรือสหรัฐอเมริกาเลยครับ อ้อ แต่ใช่ว่ากลุ่มลูกค้าญี่ปุ่นหรือสหรัฐอเมริกาจะไม่บ่นนะครับ บ่นนะครับบ่นเรื่องคุณภาพกันพอสมควรเลยนะครับ เพราะยิ่งประเทศพัฒนามากเท่าไหร่ลูกค้าจะยิ่งปกป้องสิทธิ์ความคุ้มครองกว่าลูกค้าประเทศโลกที่สาม เราคงส่งท้ายไปว่าถ้านิสสันทำรถทนทนได้เมื่อไหร่ ยอดขายก็คงจะกลับมาดีมากเองครับ หากใครชื่นชอบข่าวสไตล์นี้โปรด Subscribe ช่อง Kitsguy ขอบพระคุณอย่างสูงครับ